สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCZ วันนี้เราจะมา spoil หนังแนวรักโรแมนติกคอมเมดี้ที่ทั้งสนุกและโรแมนติกให้ทุกคนได้ชมกันครับ เมื่อสัตวแพทย์เจ้าเสน่ห์ได้มาหลงรักกับหญิงสาวที่มีความจำได้แค่หนึ่งวัน และเขาจะรักกันได้ยังไง ต้องตามมาดูกันครับ กับหนังที่มีชื่อว่า fifty First Dates หรือ 50 เดท จีบเธอไม่เคยจำ ก่อนจะไปรับชมฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งกริ๊งๆให้กับช่องเราด้วยนะครับ ผู้ชายคนนี้เขาชื่อเฮนรี่ลอส เขาเป็นสัตวแพทย์เจ้าเสน่ห์ที่สาวๆ หลายๆ คนติดใจในตัวเขาและตามเขาไปทุกที่ จนทำให้เขาต้องชิ่งหนีสาวๆ พวกนั้น เพราะต้องบอกว่าสาวๆ แต่ละคนก็ติดใจในตัวเขาซะเหลือเกิน ช่วงเวลาว่างของเฮนรี่เขาชอบไปล่องเรือในทะเล ระหว่างที่เขาล่องเรือในทะเลแบบชิลๆและกำลังโม้กับตัวเองอยู่ อยู่ๆเสากระโดงเรือก็ได้หักมา มันก็เลยทำให้เขาเซ็ง แล้วเขาก็ได้ใช้เรือยางสำรองขับขึ้นไปบนเกาะที่ใกล้ๆ บนเกาะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง เขาเลยไปนั่งรอเรือยามที่จะมาลากเรือเขาที่ร้านอาหารร้านนั้น ในระหว่างที่เขานั่งรอ เขาก็ได้มองไปเห็นผู้หญิงน่ารักคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เขามีชื่อว่าลูซี่ หลังจากนั้นเขาก็มองเธอไม่หยุด อารมณ์เหมือนแบบว่าชอบแล้วก็ตกหลุมรักในตัวเธอ วันต่อมาเฮนรี่เขาได้มาที่ร้านเดิม เพราะเขาอยากจะเจอกับผู้หญิงน่ารักคนที่เขามองเมื่อวาน พอมาถึงร้านเขาก็ได้เห็นเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะเดิม เฮนรี่เขาเลยไปนั่งที่โต๊ะตรงข้าม เพื่อที่เขาจะได้เห็นหน้าเธอแบบชัดๆ ในระหว่างที่ลูซี่เธอกำลังสนุกกับการใช้วาฟเฟิลต่อเป็นรูปบ้าน เฮนรี่เขาก็เลยได้เข้าไปทักทายและทำความรู้จักกับลูซี่ ด้วยการเอาไม้จิ้มฟันเสียบวาฟเฟิลเพื่อทำเป็นประตูบ้านให้กับลูซี่ แล้วเขาสองคนก็ได้ทำความรู้จักกัน เฮนรี่ก็ได้เดินกลับไปที่โต๊ะ ลูซี่ที่เห็นเฮนรี่นั่งอยู่คนเดียว เธอก็เลยบอกเฮนรี่ว่ามานั่งที่โต๊ะเธอก็ได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็คุยกันอย่างสนุกสนาน จนถึงตอนเช็คบิลออกจากร้าน เขาทั้งคู่ก็คุยกันแบบไม่หยุด อารมณ์ก็เหมือนได้เจอคนที่คุยกันถูกคอนั่นแหละครับ แล้วเขาทั้งสองคนก็เดินคุยกันไปเรื่อยๆ จนไปถึงที่รถ ลูซี่ก็ได้บอกกับเฮนรี่ว่าเธอต้องรีบกลับบ้านแล้ว เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของพ่อเธอ แล้วลูซี่เธอก็ได้บอกกับเฮนรี่อีกรอบว่า งั้นพรุ่งนี้เรามาทานอาหารเช้าที่นี่กันอีกไหมคะ เวลาเดิม เฮนรี่ก็ได้ตอบกลับกับลูซี่ไปว่าได้เลยครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ แล้วทั้งสองคนก็ได้เดินไปที่ประตูรถของเขา ก่อนทั้งคู่จะขึ้นรถ เขาทั้งคู่ก็ได้เต้นอยู่ข้างรถแบบมีความสุข อารมณ์ประมาณว่าตูเจอเนื้อคู่แล้วเว้ย ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเต้นกันอย่างมีความสุข รถตู้ที่กั้นกลางก็ได้ขับออกไป แล้วเขาทั้งคู่ก็ได้หันมาเจอกันพอดี ก็เลยทำให้ต่างคนต่างเขินกันเลยทีเดียวล่ะครับ หลังจากที่เฮนรี่ได้แยกกับลูซี่ที่ร้านอาหารแล้ว ในระหว่างวันเฮนรี่เขาก็คิดถึงแต่หน้าลูซี่ไม่หยุด และเขาก็อยากให้ถึงเช้าไวๆเพื่อที่จะได้มาเจอกับลูซี่อีก ตกดึกเฮนรี่ได้ไปนั่งคุยเป็นเพื่อนกับนักท่องเที่ยวสาวที่บาร์ ในระหว่างที่คุยกันนักท่องเที่ยวสาวคนนี้ก็อ่อยเฮนรี่ไม่หยุดเลย แถมทั้งสาวคนนี้ยังขอเฮนรี่อีกว่าคืนนี้ช่วยไปโซเดมาคอมกินตับเขาหน่อยได้ไหม แต่ในหัวของเฮนรี่นั้นก็เต็มไปด้วยภาพของลูซี่ เขาเลยปฏิเสธเธอแล้วก็ได้เดินออกจากโต๊ะไป ตอนเช้าเฮนรี่ก็ได้ไปที่ร้านเดิมเพื่อรอลูซี่ แล้วลูซี่ก็ได้เดินเข้ามา หลังจากนั้นเฮนรี่เขาก็ได้เดินเข้าไปคุยกับลูซี่ ว่าเมื่อวานผมได้เล่นกับวอลลัสทั้งวันเลย แต่ลูซี่ก็ทำหน้างง แล้วก็ได้บอกกับเฮนรี่ไปว่า คุณพูดอะไรของคุณอีตาโรคจิต ฉันไม่เคยคุยกับคุณด้วยซ้ำ แล้วลูซี่ก็เรียกเจ๊เจ้าของร้านให้ช่วย พอเจ๊เจ้าของร้านเดินมาเขาก็ได้ลากเฮนรี่ออกมาคุยที่นอกร้าน และเจ๊เจ้าของร้านก็เล่าให้เฮนรี่ฟังว่าหนึ่งปีที่แล้วตอนที่ลูซี่กับพ่อเธอไปซื้อสับปะรด ระหว่างขากลับรถของเธอได้เกิดอุบัติเหตุเสียหลักตกจากถนนทำให้หัวของลูซี่ได้รับการกระแทกอย่างแรง มันเลยทำให้เธอเสียความทรงจำระยะสั้น แล้วเมื่อเธอนอนหลับแล้วตื่นขึ้นมา เธอจะจำเรื่องใหม่ๆไม่ได้ และเธอก็จะทำแบบเดิมๆแบบนี้ทุกวัน นั่นก็เลยทำให้แฮร์รี่ตกใจอย่างมากครับ ถัดมาลูซี่ได้ขับรถกลับมาที่บ้านเขา พ่อและน้องชายของเธอที่รู้ว่าลูซี่เสียความทรงจำแต่ก็ไม่อยากจะบอกให้ลูซี่รู้ เพราะมันจะทำให้เธอเสียใจอย่างมาก เขาก็ได้เตรียมสับปะรดเค้กและวิดีโอหนัง เพื่อจัดงานวันเกิดให้กับพ่อของลูซี่แบบเดิมๆทุกวัน เพราะลูซี่เขาจะจำได้แค่ว่าเขากำลังขับรถกลับบ้าน เพื่อไปจัดงานวันเกิดให้พ่อของเขานั่นเอง เช้าวันถัดมาเฮนรี่เขาก็ไม่ท้อแท้ เขาได้กลับมาที่ร้านอีกครั้ง เพราะเขาอยากเจอกับลูซี่อีก แต่รอบนี้เขารู้แล้วว่าลูซี่จำเขาไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ท้อใจ และเขาได้เริ่มจีบลูซี่ใหม่ ในรอบนี้เฮนรี่เขาก็ได้ใช้มุกเดิม ด้วยการเดินเข้าไปที่โต๊ะลูซี่ แล้วใช้ไม้จิ้มฟันเสียบที่ขนมวาฟเฟิลของลูซี่ เพื่อทำเป็นประตูบ้านให้กับเธอ แต่รอบนี้มุกใช้ไม่ได้ผล ลูซี่ได้บอกกับเขาไปว่า
คุณจะใช้ไม้จิ้มฟันมาจิ้มอาหารของใครก็ได้เหรอ
นั่นมันก็เลยทำให้เฮนรี่หน้าแตกแล้วเดินออกจากร้านไป เช้าวันถัดมาเฮนรี่ก็ได้มาที่ร้านอีก รอบนี้เขาใช้มุกใหม่เข้าไปจีบ โดยการเล่าเรื่องจากรูปแบบตลกๆให้ลูซี่ฟัง แต่ลูซี่เขาก็ได้ส่ายหัวและบอกประมาณว่าฉันฟังภาษาอังกฤษไม่ออก มันก็เลยทำให้เฮนรี่หน้าแตกไปอีกรอบ วันถัดมาเฮนรี่เขาก็ไม่ท้อแท้ เขาได้มาที่ร้านอีกพร้อมกับมุกใหม่ เขาได้หยิบเมนูที่ร้านขึ้นมาอ่าน หลังจากนั้นเขาก็แกล้งร้องไห้ลั่นร้าน เพราะว่าเขาอ่านเมนูไม่ออก เพื่อที่เขาจะทำให้ลูซี่สนใจเขาและเข้ามาคุยกับเขา แล้วเขาก็ทำสำเร็จ ลูซี่ได้เดินมาหาเขา แล้วมาถามกับเฮนรี่ว่าคุณเป็นอะไร เฮนรี่ก็ได้บอกกับลูซี่ไปว่าผมอ่านหนังสือไม่ออก คุณช่วยอ่านให้ผมหน่อยได้ไหม แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยกันอย่างสนุกสนาน ตอนกลับเฮนรี่ได้ตามลูซี่ไปที่บ้าน เพื่อที่เขาจะขอโทษเธอว่าเขาแกล้งอ่านหนังสือไม่ออก แล้วเฮนรี่ก็ได้เจอกับพ่อของลูซี่ พ่อของลูซี่ได้บอกกับเฮนรี่ว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันอีก และอย่าไปร้านนั้นอีก ลูกสาวฉันโชคร้ายมามากพอแล้ว หลังจากนั้นเฮนรี่ก็ได้เดินหน้าจ๋อยออกไป วันถัดมาเฮนรี่เขาก็ไม่ได้ไปที่ร้านจริงๆครับ ตามที่พ่อของลูซี่ได้บอก แต่เฮนรี่เขามาดักรอตรงถนนที่ลูซี่จะต้องขับรถผ่านแทน แล้วเขาก็แกล้งทำเป็นรถเสีย เพื่อที่เขาจะได้เจอกับลูซี่แล้วได้คุยกับลูซี่ ต้องนับถือความพยายามของเฮนรี่เขาจริงๆครับในการจีบลูซี่ วันถัดมาเขาก็ได้แกล้งปิดถนนเพื่อที่เขาจะได้เจอกับลูซี่และจีบเธอ ในวันถัดมาอีกเขาก็ได้ไปดักรอที่ข้างถนน แล้วแกล้งว่าตัวเองกำลังโดนตีอยู่ เพื่อที่จะให้ลูซี่เข้ามาช่วย และในเช้าของทุกๆวันเขาก็จะมาดักรอลูซี่ เพื่อที่เขาจะเริ่มจีบเธอใหม่ในทุกๆวัน แล้ววันถัดมาเขาก็ได้มาดักรอลูซี่อีกเหมือนเดิม แต่รอบนี้พ่อของลูซี่จับได้ พ่อของลูซี่เลยบอกให้เฮนรี่ตามมาที่บ้าน เพื่อที่จะให้เฮนรี่ดูว่าทุกครั้งที่ลูซี่ได้เจอกับเฮนรี่ พอเธอกลับบ้านมา เธอจะมาร้องเพลงแบบมีความสุขและอารมณ์ดีทุกครั้งที่เจอกับเฮนรี่เลย วันต่อมาในระหว่างที่ลูซี่กำลังนั่งกินวัฟเฟิลที่ร้านเดิม ก็ได้มีตำรวจเดินมาเขียนใบสั่งที่รถของเธอ แล้วบอกกับเธอว่าทะเบียนรถของเธอนั้นหมดอายุ เธอก็ได้เถียงกับตำรวจคนนั้นไปว่า
ทะเบียนรถของฉันยังไม่หมดอายุ หมดอายุต้องปีหน้า
หลังจากนั้นเธอก็ได้หยิบหนังสือพิมพ์จากคนข้างๆเพื่อที่จะมาดูวันที่พอเธอเห็นวันที่แล้วเธอก็ได้ตกใจอย่างมากแล้วเธอก็ได้รีบขับรถกลับบ้านไปเพื่อไปหาพ่อของเธอเพื่อไปถามพ่อของเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วพ่อของเธอก็เล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นกับเธอแน่นอนครับพอเธอได้รับรู้ความจริงแล้วเธอก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยส่วนเฮนรี่ที่ยืนมองลูซี่เสียใจอยู่ห่างๆเขาก็เริ่มคิดหาวิธีไหนที่จะช่วยลูซี่ไม่ต้องเสียใจขนาดนี้ได้บ้างในวันต่อมาเฮนรี่เขาก็ได้ทำเทปวิดีโอที่เกี่ยวกับเหตุการณ์การเกิดอุบัติเหตุของลูซี่และการเดทของเขากับลูซี่ในทุกๆวันมาให้ลูซี่ได้ดูหลังจากที่ลูซี่ได้ดูเทปวิดีโอที่เฮนรี่ทำมาให้เขาแล้วมันก็ทำให้อาการเสียใจของลูซี่นั้นค่อยๆดีขึ้นและในเช้าของทุกๆวันพ่อของลูซี่ก็จะเปิดเทปนี้ให้เธอดูเพื่อที่จะทำให้เธอรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเธอแล้วมันจะทำให้เธอรู้ว่าเฮนรี่นั้นคือใครหลังจากนั้นเขาทั้งคู่ก็ได้เริ่มออกเดทกันโดยครั้งนี้ลูซี่สามารถจำเฮนรี่ได้จากการดูเทปของเขาและเฮนรี่เขาก็ได้ทำให้ลูซี่เริ่มรักเขาใหม่ในเช้าทุกๆวันเขาทั้งคู่ก็ได้ขยับความสัมพันธ์กันทีละนิดทีละนิดจนเขาทั้งคู่ได้โซเดมาคอมกินตับกันโดยที่มีโลมาเป็นพยานรักแล้วทั้งคู่ก็ได้เผลอหลับไปในเช้าวันถัดมาลูซี่ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตกใจว่าใครมานอนข้างฉันวะแล้วลูซี่ก็ได้ใช้ไม้ตีไปที่หัวของเฮนรี่จนเขาสลบไปพ่อของลูซี่เลยมาเปิดเทปวิดีโอให้เธอดูเพื่อที่จะทำให้เธอนั้นใจเย็นลงพอเธอได้ดูเทปวิดีโอแล้วเธอกำลังจะเดินไปขอโทษเฮนรี่ในระหว่างนั้นเธอก็แอบได้ยินเฮนรี่คุยกับพ่อของเธอว่าเฮนรี่เขาเคยมีความฝันว่าอยากจะล่องเรือไป阿拉สก้าเพื่อศึกษาวอลรัสแต่เฮนรี่เขาก็ได้ยกเลิกความฝันไปแล้วเพราะว่าเขารักลูซี่และอยากอยู่กับลูซี่นั่นเองถัดมาพอลูซี่เธอได้ยินอย่างนั้นเธอก็เลยไปหาเฮนรี่และบอกกับเฮนรี่ว่าฉันคิดมากนะก่อนที่ฉันจะมาที่นี่มาหาคนที่ทำให้ฉันรักเขาใหม่ได้ทุกวันสิ่งที่ทำให้ฉันคิดมากเพราะฉันจะมาบอกเลิกคุณฉันไม่อยากทำลายความฝันของคุณแน่นอนครับเฮนรี่เขาก็ตกใจและเสียใจอย่างมากหลังจากนั้นลูซี่ก็ได้กลับมาที่บ้านเธอก็ได้เผาสมุดบันทึกของเธอที่เธอบันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับเฮนรี่ไว้เพื่อที่มันจะทำให้เธอลืมทุกอย่างเกี่ยวกับเฮนรี่แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกทางกันในวันถัดมาเฮนรี่ที่กำลังเสียใจอยู่เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะไปสานต่อความฝันในการล่องเรือของเขาก่อนจะไปเฮนรี่เขาได้ไปลาวอลรัสและเพื่อนๆของเขาก่อนที่เขาจะออกเดินทางในระหว่างที่เขาออกเรืออยู่เขาได้เปิดเพลงที่ลูซี่ชอบร้องเวลาที่เจอกับเขามันก็ยิ่งทำให้เฮนรี่ยิ่งร้องไห้ไม่หยุดเลยครับแล้วอยู่ดีๆเฮนรี่เขาก็นึกออกได้ว่าถ้าลูซี่ชอบร้องเพลงนี้เวลาที่เจอกับเขาแสดงว่าลูซี่ก็เริ่มจำเขาได้แล้วนิดนึงทันใดนั้นเฮนรี่เขาก็รีบหันหัวเรือกลับทันทีแล้วเขาได้วิ่งไปหาลูซี่แล้วถามลูซี่ว่าคุณพอจะรู้ไหมว่าผมเป็นใครลูซี่เขาก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่ฉันไม่รู้จักคุณแต่ฉันมีบางอย่างอยากให้คุณตามฉันมาดูลูซี่ก็ได้พาเฮนรี่เข้าไปดูที่สตูดิโอภาพวาดของเธอพอเฮนรี่ได้เข้าไปถึงก็ถึงกับต้องตกใจอย่างมากเพราะในสตูดิโอของเธอมีแต่ภาพวาดรูปเฮนรี่เต็มไปหมดเลยแล้วลูซี่ก็พูดว่า
ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใครนะเฮนรี่ แต่ฉันฝันเห็นหน้าคุณทุกคืนไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เฮนรี่เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วในสมุดบันทึกของคุณมันเคยมีเรื่องราวมากมายของผมอยู่แต่คุณลบมันออกจากความจำเพราะคุณคิดแต่ว่าไม่อยากจะฉุดรั้งชีวิตผมจากคุณแต่คุณคือนางในฝันของผมและผมก็ได้เห็นแล้วว่าผมคือชายในฝันของคุณแล้วทั้งคู่ก็ไม่รีรอทั้งคู่ได้เข้ามาโอบกอดและ make love กันหลังจากนั้นเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็ได้แต่งงานและมีเจ้าตัวเล็กด้วยกันพร้อมทั้งเฮนรี่เขายังได้ทำตามความฝันของเขาด้วยการล่องเรือไป阿拉สก้าพร้อมกับครอบครัวของเขาอย่างมีความสุขแล้วหนังก็ตัดจบลงเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับหนังที่มีชื่อว่า fifty First Dates ห้าสิบ เดท จีบเธอไม่เคยจำการที่เราจะทำให้ใครสักคนมาหลงรักเราใหม่ได้ทุกวันแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับนอกจากจะมีทั้งความอดทนความพยายามสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความรักนั่นเองหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์และกดติดตามกดถูกใจพร้อมทั้งกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแถมทั้งยังเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะขอรับกับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปแล้วอย่าลืมกดกันด้วยนะ